นี่นะครับวิธีประกอบโบโบ อย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือเราก็ดึงเชือกนี้ออกก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ มันมีอยู่2ชิ้นนะครับต้องระวังเหมือนเดิมชิ้นในก็คือชิ้นจริงนี่ชิ้นนอกก็คือตัวแค่บิดเองครับบิดไปทางนู้น บิดไปทางนู้นนะครับ ดูนะบิดไปทางนู้น เรียบร้อยเราทั้งสองข้าง เสร็จปุ๊บตัวนี้ครับตัวนี้สำคัญมากเลยถ้าเราไม่แกะตรงนี้ปุ๊บเราจะใส่ยาก เราจะใส่ตัว โบโบยากมากนะครับมันจะมีอยู่4แพ็คครับ1แพ็ค2แพ็ค3แพ็ค4แพ็คก็ดึงทีละแพ็คแล้วค่อยดึงไปทีละจุด นี่นะครับมันจะมี1แพ็ค2แพ็ค3แพ็ค4แพ็ค พอเสร็จปุ๊บพี่ก็จะ ดึงเชือกออกง่ายละ เห็นไหมครับดึงเชือกออก แล้วเราก็เอามาใส่ท่านี้ นะครับ ขวา ซ้าย ขวาซ้ายค่อยๆใส่ไปนะครับทีละข้าง นะครับอย่าไปฝืนมันพอเราใส่ไปสักพักหนึ่งละถึงจุดหนึ่งปุ๊บตัวเชือกตรงนี้ ตัวเชือกนี้มันจะคล้องกับตัวตรงหน้าผากเราได้พอดี เพื่อที่จะให้เราตัว เขาเรียกนะเวลาเราใส่น้ำหนักมันจะไม่กดหัว พอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะใส่ง่ายมาก ก็กะดูนะครับว่าประมาณไหนความแน่นประมาณไหน เสร็จปุ๊บ4จุดครับเหมือนเดิม นี่ครับมันมี4เขี้ยว1เขี้ยว2เขี้ยว3เขี้ยว4เขี้ยวเราก็ใส่เข้าลงไป ไล่กดทีละจุด1จุด นะครับจะดังแป๊ก2จุด3จุด4จุด เราเช็คดูว่ามันเนี่ยหลวมอยู่แสดงว่าเราใส่ไม่แน่นอันนี้ เรียบร้อยตรงนี้ก็ดูนะครับเอาไว้สำหรับคนใส่แว่น ตรงนี้จะมีอยู่4เม็ด ลึกตื้นลึกหนาบางตามความแว่นเราแว่นใหญ่แว่นเล็ก เรียบร้อย ตัวนี้เป็นแม่เหล็กครับแมกเนตใช้แล้วก็ออกมาเสียบชาร์จได้ แล้วก็อยากชาร์จก็เราก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับผม โบโบประกอบเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับผม